สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนะคะ วันนี้ค่ะเรามาอัปเดตบรรยากาศแปลงที่ว่างนะคะ ตอนนี้โซน P นะคะ ตอนนี้ว่างแปลง P3 นะคะเนื้อที่ 105 ตารางวานะคะ คือแปลงนี้ค่ะ นี่ P3 นะคะ ที่ว่างเนื้อที่ 105 ตารางวา ราคาตารางวาละ 5,900 บาทค่ะ และแปลงต่อไปค่ะ คือแปลง P4 ค่ะ 140 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 5,900 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตแปลงที่ว่างค่ะ นี่แปลง P4 นี่ค่ะ แปลง P4 คือแปลงที่ว่าง 140 ตารางวาค่ะ ตารางวาละ 5,900 บาทค่ะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 0992216289 ค่ะ